เดิมทีเนี่ยนะที่อย่างนี้จะเป็นที่นาทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่จะมีหลวงพ่อนะ เดินธุดงค์มาจากลำพูนลำปางนะครับจนถึงอำเภอทุ่งเสลี่ยมของเรานะ แล้วหลวงพ่อเนี่ยก็ได้มาปักกลดณบริเวณแห่งนี้นะครับ และหลวงพ่อเนี่ยก็ได้นิมิตนะครับ นิมิตนี่คือความฝัน หลวงพ่อจะได้ฝันว่ามีเทพารักษ์สององค์เนี่ยมาเข้าฝันหลวงพ่อใฝ่สร้างวัดนี้ขึ้นนะครับ
อืม
แต่หลวงพ่อเนี่ยมีปัจจัยติดตัวมาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะ
อืม
และหลวงพ่อเนี่ยก็ได้บอกว่าผมเนี่ยจะสร้างวัดนี้ขึ้นได้อย่างไร ผมมีปัจจัยติดตัวเพียงเท่านี้นะ แต่เทพารักษ์ทั้งสององค์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมีบริวารของข้าเนี่ยที่มาเกิดใหม่ จะมาช่วยเจ้าสร้างวัดนี้ขึ้นเอง
อืม
พอหลวงพ่อเนี่ยตบปากรับคำว่าจะสร้างวัดนี้ขึ้น
ด้านใน
เทพารักษ์ทั้งสององค์ก็ได้ชี้ไปจุดจุดหนึ่งณบริเวณแห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้มีแสงสีขาวหรือแสงสีทองนวลน่ะลอยขึ้นมาจากจุดที่เทพารักษ์ทั้งสององค์ชี้บอกนะ พอรุ่งเช้านะครับหลวงพ่อก็ได้ให้ชาวบ้านมาช่วยกันขุด ขุดได้ประมาณสองเมตรห้าสิบเท่านั้นเองนะครับ ก็ได้เจอพระพุทธรูปทองคำหน้าตักกว้างเก้านิ้ว สูงสิบหกนิ้ว หนักเก้ากิโลนะครับ
อ๋อ
ประดิษฐานอยู่ด้านในที่ได้ขึ้นไปกราบน้ำเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง
อ๋อ
ครับ
องค์นี้ใช่ไหมที่ว่าขุดได้
ใช่ครับผมองค์นี้แหละ
อ๋อ
เดิมทีนะครับหลวงพ่อเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันป่าตองนะครับ หลวงพ่อเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ปัจจุบันหลวงพ่ออายุ หกสิบห้า ปีนะครับ
โอ้สร้างสร้างเรื่อยๆเนาะ
อันนี้กำลังสร้างใช่ไหม
ใช่ วัดนี้ก็สร้างมาได้ราวๆประมาณ สี่สิบ ปี นับตั้งแต่ปี
อืม
สองห้าสองหก จนถึงปีปัจจุบัน
อืมสร้างไปเรื่อยๆเลยไม่มีสิ้นสุด โอ้เยอะ
วิหารหน้าหน้าด้วยเรานะครับ ผมจะเรียกว่าวิหารเสาหลักเมือง หรือวิหารสารชัยโบราณนะครับ
ก็
ทางภาคเหนือเขาจัดมีพระพุทธว่าสันติหินนะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้มากราบไหว้บูชาสนใจไหมครับ อยากลงกราบไหว้กันไหมเอ่ย
ไหนกลับ
ศาลหลักเมืองให้ชมได้อยู่
ในในหลักเมืองหรืออะไรคะ
ด้านในนี้คือเสาหลักเมือง
ศาลชัยหลักเมือง
อ่าเอาลองไปดูมาถึงแล้วก็ต้องดูให้หมดค่ะ
เชิญได้เลย
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่นี่นี่
นี่นี่นี่ศาลหลักเมือง
เป็นขอพรหลักเมือง
ได้
เออได้ได้
โบราณ
เชิญได้เลย
ลงได้นะ
อากี่นาทีนาย
ให้ดูไม่เกินสิบนาทีครับ
ขอบคุณสิบนาทีอ่า
สิบนาทีนะโอเค
ใส่เท้าเข้ามาได้เลยครับผมไม่ต้องถอดนะครับเป็นหลักวิหารแล้วนะ